นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันอะ พ่อแม่ของฉันล่ะ
เด็กคนนี้น่าสนใจดีนี่
คุณหนูครับ นั่งแบบนี้ใครจะเห็นเอานะครับ
ฝากจัดการสองคนนั้นด้วยนะ
ค่ะ ครับ
คุณเป็นใครอะ
ฉันเป็นแม่ของเธอเองนะ โกหกไปแบบนี้ก็คงไม่เป็นอะไร
เด็กคนนี้สมองกระทบกระเทือนจึงจำเรื่องของพ่อแม่ไม่ได้ครับ
นี่แหละหมอที่ฉันต้องการ
จริงเหรอคะคุณแม่ แต่หนูมีคนที่หนูเกลียดคนหนึ่งค่ะ ญาติของหนูพุทธอน
ทำไมสามคนนั้นยังไม่มานะ มาวินกับสายหวานก็ไม่อยู่
บ้านหลังนี้สินะ
นั่นใครน่ะ
ฉันขอโทษนะหนู
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้ เออ เอิม
เดี๋ยวหนูไปจัดการเองค่ะ
นี่เธอคงมีความสุขมากสินะที่ได้อยู่ที่นี่
ใช่นะสิ
นี่เธอจะให้ฉันหิวตายเลยหรือไง
ก็อยากอยู่หรอก
นี่ นายเป็นใครอ่ะ
พวกเขาให้ฉันมาเฝ้าเธอน่ะ
นี่เขาเกลียดฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นี่ข้าวของเธอ ปลาทูคลุกน้ำปลา
ของพวกนี้ฉันพอกินได้อยู่ เพราะเป็นแมวยังไงล่ะ แต่กินมากเกินไปก็เสียสุขภาพ <coughs>
เราต้องทำแบบนั้นอีกแล้วอ่ะเนี่ย คุณหนูครับ คือว่า
ใจนั่นน่ะเหรอ
แต่เธอไม่สบายนะครับคุณหนู
นี่แกกล้าตะคอกฉันเหรอ ฉันจะฟ้องคุณแม่
ฉันต้องทำมันจริงๆสินะ
มัวทำอะไรอยู่ รีบไปเฝ้าอีนั่นสิ
นี่คุณ เสร็จยังเนี่ย
นี่นายเอาชุดบ้าอะไรมาให้ฉันใส่เนี่ย
เอาหน่าคุณ จะได้ออกไปจากที่นี่ไง
อะอ้าว จะไปไหนล่ะครับคุณโชเฟอร์
อ๋อ พาแม่บ้านใหม่ไปซื้อของน่ะ
โห เธอเนี่ย น่ารักตามมาตรฐานแมวสาวเลยนี่นา แต่ก็ยังสวยไม่เท่าฉันสินะ อ่ะเออ ค่ะ
อ้าว งั้นเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ เกือบไปแล้วนะเนี่ย
ขึ้นรถเถอะ
ขอบคุณนายมากนะที่ช่วยฉัน
เอาน่า ขอให้เธอมีความสุขนะ
นายเช่นกัน แต่เอ๊ะ นี่มันวันพระจันทร์เต็มดวงนี่นา
ต่อจากนี้ฉันคงไม่มีความสุขแล้วล่ะ เธอทำเสียงแมวได้เหมือนจังเลยนะ ผมไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ
พุดซ้อนหายไปได้ยังไง
ผมไม่รู้ ตอนนั้นผมไม่ได้รับสัญญาณอะไรเลย ขอให้มันมีปาฏิหาริย์ด้วยเถอะ เดี๋ยวนะ
ฉันกลับมาแล้ว
เธอเป็นยังไงบ้าง
พุดซ้อนเราคิดถึงเธอมากนะ พุดซ้อนเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อมดแม่มดทั้งสองฟัง อ้าย ยายพุดซ้อนหายไปได้ยังไง ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ด้วย
ลูกเป็นอะไรเหรอจ๊ะ
ยายนั่นหายไปค่ะแม่
ฮะ ว่ายังไงนะ
ตายแล้วไง ยังไงฉันก็ไม่รอด
ขอบใจมาก ฝากจัดการด้วย ฉันรู้แล้วนะว่ายายนั่นหายไปได้ยังไง
ฮ่า